สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะมีคนดูป่ะ วันนี้ได้รับคำสั่งใหญ่ มาจากเสี่ยอาร์ต นี่คนนี้เลย จะมาขึ้นเมสซี่ ปี 2015 นะครับ บวก 6 681M นี่เป็นการตีบวกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมนะ แถมเป็นตัวที่ผมรักด้วย อยากจะฝากบอกถึงเสี่ยอาร์ตนะครับ ถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ย ผมไม่รับผิดชอบแล้ว <laughs> อย่าพูดมากครับ ไปเลยดีกว่าครับ ผมยังไม่เคยเห็นแสงสีม่วงจากการตีบวกเลยนะ จะสัก 5 ทีนะ ไปแล้ว เมสซี่ลูกพ่อเฮ้ยบวกไป ไป โอ้ย เหยียดแม่ ผมยังหัวร้อนแท้แล้ว โอ้ย ก็ ขอโทษเสี่ยอาร์ตด้วยนะครับ